สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่หน้าฮ้านหน้าจอกับสาวเพนเค้กค่ะหน้าฮ้านหน้าจอมื้อนี้ค่ะสำหรับพี่น้องที่กำลังเป็นกำลังใจกับสาวเพนเค้กและก็ทีมงานทุกคนนะคะและก็เบิ่งหมอลำเรื่องต่อก่อนจากคณะเสียงอีสานเหนือคำสาบานที่กำลังเข้มข้นอยู่ในตอนนี้นะคะเบิ่งแล้วมีความสุขเหลือเกินเบิ่งแล้วสำราญใจกับการได้เบิ่งหมอลำเรื่องต่อก่อนจังซี่โดยเฉพาะนะคะเวลาดีๆจังซี่บางคนนี่ก็บอกว่าติดตามตลอดต้องลุ้นตลอดเพราะว่าต้องการเบิ่งว่าผู้ใดเล่นดีสมจริงสมบทบาทและสิโหวตคะแนนเขามาให้นั่นเองค่ะชื่นชอบผู้ใดเป็นพิเศษนะคะอย่าลืมนะคะพี่น้องเบิ่งแล้วเพิ่นรับบทซื่อว่าจังใดไอ้ไหมนี่ลูกแพ้หรือว่าสิเป็นนางเอกพระเอกแต่ละคนนะคะมีบทบาทที่แบบว่าแตกต่างกันออกไปแต่ว่าเรื่องนี้นะติดตามนะคะผู้ใดที่เล่นดีสมจริงสมบทบาทและพี่น้องฟ้าวโหวตกันเข้ามาค่ะ 4746400 4746400 ค่ะแต่ว่าตอนนี้ลืมกันบ่ได้กับกาแฟเช็คอินกินแล้วแฟนชอบหาคำตอบในตัวเจ้าของได้จากกับกาแฟเช็คอินเป็นกาแฟสมุนไพรสำหรับท่านชายโดยเฉพาะสั่งซื้อได้เลยที่ 083 031 1018 และอีกเบอร์ 086 901 1172 กับกาแฟเช็คอินกินแล้วแฟนชอบหาคำตอบในตัวเจ้าของได้จากกับกาแฟเช็คอินตอนนี้ต้องบอกว่ายับยับยับเข้ามากับหน้าฮ้านหน้าจอได้เลยค่ะเพราะว่าหมอลำเลืองต่อก่อนช่วงแรกของรายการพร้อมแล้วอยากพาพี่น้องไปเบิ่งกันฉะนั้นตอนนี้ไปเบิ่งกันเลยเหนือคำสาบานจากคณะเสียงอีสานค่ะ
เธอสมควรที่จะได้รับรางวัลนะครับไม่อย่างอ่ะ โอ้ย กระเทยเก็บท้องประจำเดือนตัว
ตื่นเต้น
ผู้ที่ได้ที่หนึ่งได้แก่ คุณครูคำหอม
โอเยเป็นลมเสียใจแห้ง
อิโปเยโปโรเยเป็นอากาศ
ซุ่มประกวดมีแต่กรรมใหญ่ๆเว้ย
มาหนาค่อยเอาไหม
ขอเชิญ
ให้ก็ได้
ครูคำหอม
เราได้รางวัลอีหยัง
ลำงาม
โมเมนดอก
ไม่ยัง
รางวัลข้าวต้มมัด
อยู่ใส่ล่ะ
อยู่ทางหลังกูนี่
ใส่ล่ะครู เพิ่งดู วันมัดหมูยอ ผู้ใดมัดซอยล่ะ
มัด3 คน
3 คนโอ้ย คันเมียกูมีสิกูบ่ให้มันใส่เท ทรมานขอเชิญพระเอกหมอลำนะครับ มอบรางวัลให้กับคุณครูคำหอมตากล้องจับภาพให้หน่อยจับภาพให้หน่อย
เอาปานคุ้มโจกกบไป
ยัง
โอ้ โอ้ย
ไม่ได้หรอกพ่อลุง
เป็นไงล่ะ
ฟิล์มไหลเละๆออกหรอ
โอ้ย โอ้ย ประกอบกล้องขอโทษขอเวลาประกอบกล้องกัน เอาได้ครับ ขอเสียงตบมือจากพี่น้องนะครับให้กับ
เดี๋ยวสู้จะฟาวตัวมือ
เอาไม่ยังอีก
ลองเลย
เอาเฮ้ยเฮ้ย
เอาไป
มีการพ่นกันแล้วเว้ย
เอาไปถอยไป
ถอย
ไป
โอ้ยตาย
ลงบอกแกเราลง
เอา
บอกได้พระเอกบอกได้ ออกไปสู้ยังไง ไป
เอาพระเอกค่ะแม่
โอ้ย
เอาพระเอกเข้า
นี่เหรอเฮ้ย
เอา โอ้ยอย่าไปเห็นควายโอ้ยเห็นควายโอ้ย
ไปเร็ว
โอ้ยเห็นควายเห็นยัง
ผู้ใดเป็นผู้หญิงเอามันไป โอ้ยเบิ่งแน่แล้วลูกเอามันไปข่มขืน ฮะ กูจ้องมึงมาโดนแล้วมึงแต่งตัวยั่วยั่วเสียเหลือเกิน เอามันไป
ไปที่ไหน
เอามันไป เร็ว
โอ้ย
ไปเร็ว เร็ว เร็ว อย่ามาสู้อย่ามา โถ่โถ่มึงว่ากองอย่าดิมึงติดตามภาพกูเหรอมากองลง มึงหนักลง มึงยาวกูบ่ดิ หนัก อ๋อ
เฮ้ย มึงอยู่นิ่งๆมึงอยู่นิ่งๆมึงอย่าดิ้นมึงอย่าดิ้นเดี๋ยวกูจะกินตับให้
เอา ว่าเป็นสิกินตับหวานกันหรือเปล่าเอ้า
โอ้ย
เอาเมียข่อยเด้อเมียข่อยเด้อเมียข่อยบ่
จะขี่แต่
เมียข่อยไว้ฮะ
โอ้ยเอาข่อยออกจากกองขี่เนี่ย
กำนัน
เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่
นี่
โอ้ยเอาเมียข่อยมาเนี่ย
โอ้ยเอาข่อยออกจากกองขี่นะ
โอ้ย
โอ้ยข่อยเหม็นฉี่ตั้ง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วบอกมาโอ้ย
ทั้งเหม็นฉี่ทั้งพี่
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยขับยิ่งเป็นสิเบิดโลกกูสิบวชบ่สึก
พอเห็นยายแหลมข่อยบ่สิข่อยสิบ่กินหม่ำอีกจักเทื่อเลยบาดนี้
เป็นไงแหลม
ใครตัวเจ้าเห็นเป็นมัมอยู่
ไม่ยัง
ไปเห็นเป็นหมกกบที่ล่ะ
โอ้ย
ข่อยสิไปเบิ่งพระเอกหมอลำอยู่โรงพยาบาลเด้อ ปิดเลยเด้องานนี่เด้อ
บ่ลำบ่พระเอก
โอ้ยบ่วุ่นวายแฮง
บ่ต้องลำบ่ลำบ่ต้องลำ
นำเอาผู้ไล่ให้ได้เด้อกำนัน
โอ้ย
โอ้ยเอา
เอากินลูกบ่อยู่เนี่ย
เอาแอะ
อ๋อ
เอาไปจังไหนเดี๋ยวนี้
โอ้ยมีแห้ง
เออ
ว่ามันสิตาย
โอ้บ่แล้ว ห่วยผู้ร้าย
ไปแล้วบาดไปแล้ว
โอ้ย
บักผู้ร้ายมาเอากูอีกแน่
โอ้ย
บักซาลี่กูที่ป่ามึง
มึงสิไปเอาไผล่ะ
ไปเอาผู้ร้าย
โอ้ย
โอ้ย
ปาดมาคือประทับใจกูแท้
อีเจิ้น
เอาสินคืนได้ปะแหลม
ฮะ โอ้ยบ้านเลขที่เฮาเท่าไหร่คือพี่
เอาหลวงหอดบ้านเลขที่บัตร
คักบ่ล่ะ
เออ มันคือประทับใจคักแท้
ว้าวปาด มันทิ่มปืนไม่เป็นลักสวม
แน่
หลักฐาน
โอ้ก็ว่าถึก
ปืนบอกไงไง
ห่วย มาหาหัวส่งให้ หัวชินกูอยู่ทางใด
โอ้ย ตายแล้วกู
โอ้ย
อ่ะ เดือกมาแน่ล่ะเป็นดาราโป้ละบานนี่
ป้าแหลม
เอาหาแนวมาห่อเอาปืน
ห่อยัง
เอาไปเป็นลักไว้ให้ตำรวจ
ลักสวม
เอาไปยังไงเนี่ย
เอาปืนมันบ่แม่นฉี่
เอ้าเห็นปืนคือขี้เดียดวะ
เอาบ่มันแพ้ท้องที่บ้านนี่
ญาติอยู่แล้วบ้านนี่
เอออย่าเล่นปืน
สี่หาคนแมนเหมือนไปเท่า
ป้าแหลม
ฮะ
เจ้าอย่าไปบายอะไปหาผ่ามาห่อ
ห่อหาสแตกอย่างโอ้ยว่าคักๆในสังกะเจตในเนี่ย
โอ้ยยามตำรวจยามตำรวจตรวจห้อยมือเห็นห้อยมือเจ้าเจ้ายากผู้เดียว
เด็กน้อยเล่นปืนปลอม
โอ้ยปลอมจังได๋ดูดิ
โอ้ย
เนี่ยปืนปลอม
มึงหันหน้ามาหากูอีปอบมึงหันไป
อย่าให้จะสั่นต่อปากกูว่ามันหู้ไม่เง่า
ช่วงนี้สนับสนุนโดย กาแฟเช็คอิน กินแล้วแฟนชอบ หาคำตอบด้วยตัวคุณเอง